เรียบร้อยครับ ตกหลุม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านชาว YouTube ครับ พบอยู่กับเราเหมือนเดิมครับ อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์ครับ เรามาดู เอส เค สองร้อย ครับ ตกหลุมครับ ดินสุดนะครับ ไอ้เจ้าแมวเล็กนะครับ มาช่วยนะครับวันนี้ อยู่ที่ภารกิจครับ ตกหลุมครับ น่าจะยกมือไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงรถลงไปนะครับ ดึงตัวเองลงไปนะครับ เจ้าแมวน้อยครับ โอ้ เรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
ขึ้นไหม พอพอ ไอ้นะครับ บอกไอ้ตัวเปรียวไม่มาไอ้ตัว ไม่ไม่ เอาเอาไม่ไม่เราห้องขางนี้เนี่ย เพราะว่าขางนี้มันบ่มีหม่องยืนเอาไม้มาเสียบเขาเลย
พูดแต่ว่าพูดมานะ
โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ยดูครับ
พูดนะเอาพูดนะ
เอาเอาท่อนปูนไหมตัว ไอ้ตัวไอ้ตัว เอาท่อนท่อนปูนแมว
น้ำมันขึ้นแต่ละ
โอ้ย น้ำมันอะไรครับ โอ้ยเล่นท่ายากแล้วครับ เอาเอาท่อนปูนนะ เอาท่อนปูนมายัดเขานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่อนปูนมายัดเขาครับมันไม่มีพื้นยืน
น้ำมันยังขึ้นเลย
น้ำมันนี่ยังแตกออกกัน มันไม่มีพื้นยืนเนาะพอเดี๋ยวเอาเอาอันนั้น แม่นมองมันไม่มีพื้น มันนี่หักลงกันไหม แม่นครับ มองนี่เพราะว่ามองนี่ห้อยขุดออกเราบัดนี้เอาดินไม้มาใส่
ผมนึกบอกแล้วเราบอกป่วยรู้อะไร
ลืม ผมก็ลืมบอกแต่ว่าเพียพื้นยืนมันอยู่พี่
โอ้บอก ไปใส่หางก่อน
ไปข้าไปใส่หางรถไถอยู่ ข้าไปใส่หางรถไถอยู่ไม่ได้บอก
เติมกำลังไม่เจอเลย
เรียบร้อยเลยครับงานนี้
เติม เติมกำลัง ไหวป่ะแก
อู้เปิดก็ไม่ออกครับ
แมวไหวหรือเปล่าแมว
ให้เจ้าแมวน้อยมาช่วยนะครับ ฮะ แล้วบืนออกจนดินไปอั้นเด้ เออจนดินเขาไปอั้นมันนี่มันลุบลงไปมันก็จะบืนขึ้นบืนมาได้ แต่ว่าน้ำมันให้ลิกเอียงซ้ายได้แตกบนนี่ เจ้าให้เจ้าแคทนะครับเอา ท่อนปูนมายัดใส่ล้อตรงนี้ครับ เพราะว่ายกมือขึ้นนี่มันไม่มี อ่ามันไม่มีมันไม่มีจุดยืนนะครับ ถังน้ำมันให้ลิกความ <laughs> โอ้ยผมก็นึกว่าสาย นี่ไล่ถนนมัน แม่นครับ
เนี่ยมันห้องกินได้
แม่นครับมันเอาต้องเอาท่อนนั้นมาห้องตีนขางนี่ก่อนว่าขางนี่มันไม่มีหม่องยืนมันมีพื้นครับ เรียบร้อยเลยครับงานนี้ จบเกมเลยหันมาว่าอยู่แล้วเห็นหยัง <laughs> กำลังใส่หางรถไถอยู่ ไม่ได้บอกแล้วตั้งแต่ที่แรกแล้ว
มองนี่เขาหัวเขาดินลง
เพิ่งเอาดินลงหมู่บ้านนี่แหม
เริ่มบอก
<laughs> แล้วถ้าเราได้ดูคลิปนะครับตรงนี้มันจะเป็นตรงที่เราเอาดินออกนะครับเนี่ยบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ เราเพิ่งเอามาใส่เมื่อวานนะครับ เราก็ไม่ได้บอกนะครับเราเราก็ไปใส่หางรถไถอยู่เมื่อกี้
อันเอาทอเอาทอลงได้อยู่ดอกเนาะ
เพิ่งมาเนี่ยครับ
จำนกแขนกันได้ จำหมุนตัวได้ ว่าว่า ว่าหมุนตัวได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้างครับ หมุนตัวไม่ได้นะครับ ติดโคลนนะครับฝั่งนั้นหมุนตัวไปก็โดน ฝานะครับ ฝานี่บุบเลยนะครับเมื่อกี้ เราพาไปดูครับแกหมุนตัวไปนะครับ
เอาแล้วแค่ยก
<laughs> นี่ครับ ฝาตัวนี้บุบเลยครับโดน หินตรงนี้นะครับ บุบเลยครับ เรียบร้อยครับ เอส เค สองร้อยเราตัวแรงครับ ให้เจ้าแมวน้อยมาช่วยนะครับ เพื่อที่จะเอาท่อนปูนตรงนี้นะครับมายัดไว้นะครับมายัด พยุง ฝั่งนั้นไว้ครับล้อฝั่งนั้นไว้นะครับ เรียบร้อยครับ มุมนี้นี่ดู มันไม่มีจุดยืนนะครับ ไม้คันเล็กโกยครับ ดูครับจะทำยังไงครับ เย้ เย้ ปอไปยัด เอาไปยัดไปล่อขางกันไหม ดูติดดินเลยนะครับ เล่นท่ายากแล้วครับวันนี้ เราจะเอา ก้อนปูนตรงนี้ไปยัดไว้ล้อใส่ล้อฝั่งนู้นนะครับ เพื่อจะให้มันมีที่ยืนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่ยืน อ่า สำหรับคลิปแต่ก่อนก็อาจจะได้อาจจะเห็นอยู่นะครับ ว่าตรงนี้มันไม่มีดินนะครับ เราเพิ่งเอามาลงนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเราขุดดินแห้งไปทำทางนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยที่ยืนดินก็นี่ครับ ตรงที่เรายืนเลยครับฝั่ง มันเลิกทำไมอ่ะ
ก็ ยังว่าแตกก็เป็นหมด
เดี๋ยวให้เราเห็ดเบิ่งกัน
แต่ทางนี้มันแตกต่างบ่ได้ดิแม่พวก
มันหมุนบ่ได้ครับ ยัดลงไปแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้พื้นยืนไม่ได้เลยครับ โอ้โห ยากเลยครับงานนี้ สุดแขนเลยครับ ดูครับ โอ้โห โอ้ มัน มันบ่มีพื้นยืน ผมมาขุดออกรถวะ
กด
ขุดออกกระยางไปเลย
ได้ยางลงไปรถ
เออขุดออกกระยางลงไปเลย
พุดนี่เนาะ
ขุดออกกระยางลงไปเลย
ไปเลย เออ
โกยออกเนี่ยมาโกยโกยออกเลยนี่
มาปล่อยปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยทั้งคนลงทั้งคนปล่อยออกกันเลย เสียเวลา ปล่อยออกก่อนยังไปรถ แห้งเงินกับแห้งล่องนั่นแม่ดินแม่
เปลี่ยนแผนครับ
เอาออกมาเพราะอะไรเนี่ย
<laughs> ออกจากรถบ่ได้บ่ได้นี่ บ่ต้องออกดอกอยู่ในหันละ มันติดมันติดขี้ดิน
โอ้ยออกมันออกมาเลยนะแต่ยางลงไปรถดีกว่า ดินมันที่ดันเล่นไหมมันเป็นดินดันนี่ไหม
นี่ครับ
ห้อยออกไปปุ่นห้อยออกไป
เข้าตามปอกออกตามหน้าต่างครับ <laughs>
นี่แหละว่าก็เห็นจริง
<laughs> เอาตามปอกออกตามหน้าต่าง
วันนั้นก็บ่ได้เมีย เขาประตูเราออกหน้าต่างบ่ได้เมียน้ำหัวใจ
<laughs> นี่แหละก็ว่าเขาประตูเราออกหน้าต่าง
ย้อนไปแมวบ้านแมว
<laughs> ว่าไปอีกอ่ะ
หาแม่เสียบอกว่ามันจะได้แม่อยู่ด้วยล่ะ
<laughs>
เอาดีบ่ได้ยักแล้ว
ฮะ บอกว่าแต่หมุนรถได้
เราดูเจ้าแขนจะมาโกยดินนะครับเดินลงล่างๆนะครับ
บอกแขนมันออกมันจะยกแขนกันได้
เดี๋ยวเรารอครับรอให้คันเล็กโกยดินออกให้หมดนะครับก็จะเดินลงไปเลยนะครับ คนขับเราขั้นเทพแล้วครับฝีมือครับ ดับปรมาจารย์มาเองครับ นี่ครับเมื่อกี้ไปใส่หางรถไถมาครับยังไม่ได้เอาลงเลยครับนี่เอาหางลงเนี่ยพี่ไอ้รถหางลงเนี่ย <laughs> ขางกันไหม เราเพิ่งไปใส่หางรถไถมานะครับ เราก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับเราลืมครับ
ความผิดใคร
ความผิดอยู่ที่ไอ้เจ้านู้นครับ มันไม่ได้บอกครับ <laughs> เป็นเรื่องเลยครับ
งานเข้าเลย
ตอนนี้ก็รอครับรอคันเล็กโกยดินออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะเดินลงไปนะครับก็ลึกนะครับ
แมวมาทำอะไรตรงนี้ครับแมว
แมวมาช่วยครับ ให้แมวเล็กมาช่วยคันใหญ่นะครับ ความลึกนี่ดูครับ มันเป็นหน้าผาเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าได้ดูทางอ่าคลิปก่อนๆนี่เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นหน้าผานะครับ
นี่ครับท่าน ที่เยอะนะครับตรงนี้
ดูครับมัน
ขุดลงไปอะไรเนี่ยขุดขุดขุดออกขุดออกไว้เขาทำงานอยู่เนี่ย
ดูมันครับดูมันครับมันเล่นอะไรกับลูกพี่มันครับ
จะทำตอนไหนขุดออกไว้
ดูมันครับ
ชักช้าเราทำงานชักช้า
เนี่ยมันเล่นอะไรกับลูกพี่มันครับ
ข้าวรถถังทำงานคนป่วยปากออกอ่ะปากออกเลย เร็ว ไม่สั่งให้สองประจำโหมันสั่งเลย
ดู ดูมันเล่นอะไรครับ
ไม่นานเพราะว่าแมวตัวนี้มันจะตีผมแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีแม่หนีแม่
พูดออกไปอ่ะ
ดูครับดูมันเล่นครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับ
ใช่อยู่ไง
ไม่เอาแล้วแมวโหด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกาขึ้น
คุณสั่งก่อน ไม่ได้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  หนึ่ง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 ลงไป ลงไป
แบบต้องโกยนะครับเอาดินออกนะครับ
ไอ้ไม่กล้าแต่ลูกว่าคุณมีเขาว่าน่ะ เยี่ยมเยี่ยมไปเลยครับผม อีกไม่นานรอดูนะครับดินจะถมตัวเองนะครับ เขาจะขนดินถมตัวเองนะครับ
<laughs> เอาไปพากให้ได้ไหม
เอาดิ ยังไม่ไปเลยเนี่ยโอ้เขาจับพาไปเลย
เดี๋ยวแมวโกรธนะครับ
ยังไม่ไป พูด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 ออกมาเลยนะ บอกเลยสอน
ขยับแล้วครับ โอ้ยไหลเลยครับไหลลงไปตามดินเลยนะครับนั่นน่ะ โอ้โห
มืออาชีพ
โอ้โหนี่ครับมืออาชีพครับ โอ้โหเล่นท่ายากเลยครับ โอ้โห ไม่เทพนี่ทำไม่ได้เลยนะครับโอ้โหยอมรับครับ ยอมรับใจจริงๆครับแม่ใจแกนี่เต็มร้อยครับ ดูครับท่านี้ไม่ได้ใช้มือพยุงตัวเองเลยนะครับนี่ โอ้โห โอ้โห ยอมรับครับ สุดจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาบ่แม่นไอ้เสียมบ่ค้าอยู่หัน เสียมไหม เสียมเสียมเสาะดินแล้วบ่อนค้าอยู่หัน คือแม่นอีหยังกัน โอ้โหยอมรับครับ ยอมใจแกเลยนะครับนี่ โอ้โห ยอดครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าปรมาจารย์ครับ มาครับมาโกยช่วยครับ ดินก็พังลงเรื่อยๆนะครับดูครับ ดูครับดินมันพังลงนะครับ ตาตาเปียวเสียมไปแล้วนะเสียมซะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียมซะ คุณแม่คุณแม่ฟังคุณแม่ เสียมมันนั่นมันล้นแล้วครับเหล็กนั่น มายังไปฟังกันไปเห็นเหล็กกัน โอ้คลิปนี้น่าจะยาวนะครับดูกันยาวๆครับ สงสัยน่าจะมี อี พี สองครับ สงสัยแล้วน่าจะมี อี พี สองครับ ก็ อี พี แรกก็ บ๊ายบายนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี สองครับ